ใช่ไหมอ่ะมาค่ะ1 2นะคะ ใกล้คูณใกล้ได้ 3y กำลัง3ไกลคูณไกล4 2 8 8y กำลัง3ค่ะ8บวก3ได้11โอเคแสดงว่าใช้ได้ มาเช็คเครื่องหมายค่ะ ตรงกลางอยากเป็นอะไรคะอยากเป็นลบ11ค่ะอยากเป็นลบ11แปลว่าพี่ให้อันนี้เป็นลบ อันนี้เป็นลบใช่ไหมคะ เมื่อเขารวมกันเขาก็จะเป็นลบ 11y กำลัง3ค่ะใกล้คูณใกล้คูณกันต้องได้ลบงั้นเติมลบให้ตัวนี้ไกลคูณไกลคูณกันต้องได้ลบเหมือนกันก็เติมลบให้ตัวนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน โอเค มาไปกันต่อเลยนะคะ ถูกต้องถูกต้องนะคะ อุ้ย 3,000 กว่าหัวใจแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะใครกำลังรัวหัวใจอยู่ได้ขอให้ได้เกรด4สาธุมา ข้อ94นะคะ 6a กำลัง8อ่ะชอบอะไรว่ามา ฮะจะ3 2